เออผมอําอําอําเออผมพ่อบ้านกิศรกิศราวันครับกิศราวันเหรอครับผมสวัสดีครับคุณชายสวัสดีสวัสดีครับอะไรเนี่ยระเกียงให้อยู่ในสวนโอ้โหคุณชายโอ้โหเดี๋ยวฮะเชิญครับคุณชายวันนี้เตรียมผมเตรียมดนตรีที่คุณชายชอบด้วยประเภทเครื่องเป่า รู้เลยวันนี้เตรียมดนตรีมาเพื่อต้อนรับผมใช่ไหมใช่แล้วครับไอ้คุณชายนี่เปียโนที่คุณชายเล่นสมัยมัธยมครับผมนี่ยังเก็บอีกเลยครับเนี่ยเออมันขายไม่ได้ครับคุณชายเลยต้องเก็บเอาไว้ก่อนตอนแรกว่าจะขายซาเล้งมาไม่ขายเป็นสมบัติของท่านคุณปู่เขาโอ้รับคุณม่เล่นนานเอาโอ้โหนี่เสาทองคำคุณแม่ยังอยู่เลยครับเนี่ย คุณชายครับครับคุณแม่คุณชายสร้างไว้แล้วก็เสาต้นนี้คือคุณแม่ตัดไปรครึ่งหนึ่งเพื่อส่งผมเรียนใช่ไหมครับนี่ตัดเสาบ้านไปเรียนหรอครับครับผมโอ้โโอโรวยจริงๆเลยคราบคุณชายครับผมเดี๋ยวคุณชายมาอเ,ยเอ้าเบ้ามขออย่าสิขอโทษจริงๆเลยตาเดลืมกระเป๋าได้ไหนเนี่ยเอาละ เรื่องอื่นวันทีหลังแล้วกันครับผมผมขอเล่นเป็นโน,โน,นส,สักเพลงหนึ่งโอ้เธอทำให้ฉันรักเธอตอนนอนกอดหัวใจมันคอยแอบแอบมอง โอ้ยเขาล็อกไปโอ้ยโอ้ยเหย,ยียบเท้าโอ้ยเลยสิ <ś red> ตลอดระยะเวลาที่ผมอยู่เมืองไทยนะครับ <ś red> คุณเป้าฮ <loc> ะคุณเป้าเขาจะดูแลผมตลอด <ś red> อ๋อท่านเป้าใช่ไหมครับท่านเป้านั่นคือบริการของผมเขายังอยู่ใช่ไหมครับรอคุณชายอยู่แล้วครับ <ś red> <ś red> เรียกคุณเป้ามาหาผมดูนี้ <ś red> ได้เลยครับบอกผมกลับมาแล้วคุณเป้าครับคุณชายมาแล้ว Sampai jumpa di video selanjutnya. เขาเขามีเวลาแต่งเขาแม่แต่งตัวนานวันน hm ี้กรับเออคุณเป้าครับนั่นจมูกลุองงวงช้างครับเนี่ยก่อนอื่นนั้นกระผมท่านเป้าขคกเก่าคำว่า สวัสดีคุณชายกระบมมคุณชายเออท่านเป้าอาจจะเปลี่ยนไปเยอะไอตัวนั้นตายตายโหละตาย เฮ้ยนี่มันเป็นอะไรกระผมท่านเป้าต้องขอภายคุณชายคุณป้าครับไปขาเสด็จพิ้งก่อนไป <c oughs> มีอะไรที่ไม่ได้ไปรับด้วยตัวเองเอ๊ะฉันกลับมาฉันไม่บอกใครอยากจะเซอร์ไพรส์ทุกคนนี่จะมาเที่ยวพิเศษ หวังว่าคุณชายคงไม่รังเกียจคุณเป้าเนี่ยเป็นคนดีจริงๆนะครับงั้นกับผมคุณเป้าขอกราบขอพระคุณคุณชายอีกหนึ่งครั้งอ้อพี่เป้าเป็นอะไรหลังไม่มีรอตั้งนานจมูกจะหลุดอยู่แล้ว กาวธรรมดาก็เอาไม่อยู่ใครกาวอะไรอ่ะจะกาวอะไรกาวติดรองเท้ายังเหมือนเดิมนะครับคุณชายวันนี้พี่ไม่เล่นนะพี่ขอฮาอย่างเดียวกันตามใจเออนั่นคือใครอ่ะไอตัวนั้นคือตัวอะไรเขาคือลุงเื่องคนในสวนเนี่ยะใครผิดหูผิดตาคุณเป้าคุณเป้าจะดูแลผมตลอดเลย น้ำใจท่างดีจริงๆเป็นคนดีในใจผมตลอดเวลาละคุณเป้าถ้าพูดขนาดนี้กระผมขอบาทขอแล้วปกติคุณชายจะแบบเล่นดนตรีแล้วคุณเป้าก็จะร้องเพลงคุณชายไม่ลองโชว์สักหน่อยหรอครับในเมื่อวันนี้คุณชายมาถึงนาทีนี้อยากให้คุณชาย สักหนึ่งเพลงกับกับผมท่านเป้าพอจะเล่นไหมโอผมอึดอัดอึดอัดมากแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นโนแล้วคุณเป้าจะลองเพลงฟังตอนที่ผมอยู่เมืองไทยอยู่ได้ไหมครับไม่เป็นการรบกวนนะครับเออพ่อบ้านแม่ไม่ได้ไดมาตัวหนึ่งแม่ผมเลี้ยงคุณหนู มาตั้งแต่เด็กๆเดี๋ยว<ด>เพลงอะไรที่คุณเป้าชอบมากับ <c oughs> คุณชายเลยครับชอบเพลงอะไร <c oughs> เอาเอามาว่าไก่จาก๋จาไก่จ๋าสามสี่ <c oughs> ไก่จา๋าได้ยินไหมว่าเสียงใครมันเหมือนเสียงคนหองหา <c oughs> ไอ้ไอ้ค่อยผมได้ไหมเอาไอ้สียผมไม่ค่อยมีเ,เ,เดี๋ยวคืนนี้นะมีงานฉลองเดี๋ยวจะให้คุณเป้าร้องคาราโอเกะทั้งคืนเลยนะครับวันนี้ผมจะร้องให้คุณชายฟังทั้งคืนครับผม,มแล้วเมื่อกี้พูดเรื่องอะไรเกี่ยวกับลุงเขียวไอ้นั่นไม่น่าไว้ใจบอกได้เลยว่ามันคือศัตรูตัวจากระของบ้านนี้เขาก็เป็นแค่คนสวน คุณชายครับผมขอตัวสักคู่ได้ไหมครับไอ้เครื่องมานี้มาปวดปวดเอวปวดปวดนี่ซ้อมอยู่สองวันก็อจะเหมือนได้เฮ้ยไอ้เครื่อง ผมบอกคุณตรงๆว่าถ้าเรื่องนี้รู้ถึงหูคุณชายเมื่อ,อไร <c oughs> แกตายแน่ผมรู้ว่าคุณเป้าคิดอะไรกับบ้านหลังนี้ถ้าผมบอกคุณชายกับคุณหญิงแม่ <c oughs> คุณเป้าโดนแน่และนี่คือข้าอควาผมไม่เอาเงินสกรปรกของคุณเป้าหรอกครับนี่คือของรางวัลของผมที่ให้เคืองรักพระเคือง ไม่รับมันไว้ความรู้สึกของผมผมจะเสียความรู้สึกแค่ไหนเพื่อน่น่าจะรู้รับไปซะอย่าให้คุณชายรู้ผมเอาไปงั้นแหละผมจะไปให้คนณชายหมดผมไม่เอาเองอยู่แล้วมันสุกปกผมไม่ใช้แล้วแต่แล้วท่านแม่ไปไหนซะแล้วครับตอนนี้แต่งตัวอยู่แล้วก็รอตอนรับคุณชายอยู่แล้วครับคุณชายอยากเจอเรือยงครับบอกท่านแม่เลยว่าท่านมาแล้วเดี๋ยวมาเลยครับ